ค่ะสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคองพารวยเนาะค่ะ มือนี้เนาะค่ะแอดก็มีแนวทางของลาวพัฒนาเนาะค่ะของคนริมทางเนาะค่ะได้เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ในวันจันทร์เนาะค่ะวันจันทร์ที่สิบเจ็ดเนาะค่ะตุลาคมหกห้าเนาะค่ะพี่น้องลาวพัฒนาวันนี้เนาะค่ะก็ได้มาพบมาพ้อกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ก็ได้เอาแนวทางมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะพี่น้องค่ะของคนริมทางเนาะค่ะพี่น้อง คนริมทางเนาะค่ะว่าสิเป็นตัวใดนั่นเนาะค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ท่านใด ที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะกดกระดิ่งไว้เนาะค่ะ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะพี่น้องค่ะมือนี้ก็ ลาวพัฒนาเนาะค่ะก็ได้ มาเจอเจอพบพ้อกันอีกแล้วเนาะค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับลาวพัฒนาของคนริมทางเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ ลาวพัฒนาคนริมทางเนาะค่ะ ว่าจะเด็ดขนาดไหนนั้นเนาะค่ะพี่น้องก็เข้ามารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเนาะค่ะสำหรับแนวทางของคนริมทางเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะก็เข้ามารับชมรับฟัง ไปพร้อมๆกันเนาะค่ะพี่น้องว่าคนริมทางจะมีแนวทางของลาวพัฒนาวันนี้เด็ดเด่นขนาดไหนเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ของคนริมทางเนาะค่ะวิ่งบนเนาะค่ะวิ่งลูดบน ค่ะ แอดก็ได้เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ อาทิตย์หนึ่งก็มีสามวันเนาะค่ะจันทร์พุธศุกร์เนาะค่ะ สำหรับแนวทางของลาวพัฒนาเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะสำหรับแนวทางของลาวพัฒนาก็ได้มาเจอเจอกัน ทุกวันจันทร์ทุกวันพุธเนาะค่ะทุกวันศุกร์เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะ เที่ยวสาวลาวกันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ลาว สาวลาวของคนริมทางวันนี้ก็มีแต่สวยๆนะคะพี่น้อง ค่ะมีแต่สวยๆทั้งนั้นเลยเนาะค่ะ จับคู่เนาะค่ะ ค่ะธรรมดาเนาะค่ะพี่น้องหวยมันก็มีเขามีรุดเนาะค่ะก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะค่ะพี่น้อง มาใหม่ๆมันหมาดเนาะค่ะของคนริมทางเนาะค่ะพี่น้อง ค่ะของคนริมทางก็ได้เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ วิ่งลูดล่างเนาะค่ะพี่น้อง วิ่งลูดล่างเนาะค่ะ มีแต่สวยๆขนาดนี้เลยค่ะของ ค่ะก็คอยแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะพี่น้องสำหรับแนวทางของคนริมทางเนาะค่ะพี่น้อง ว่าจะ เด่นขนาดไหนก็คอยลุ้นกันเนาะค่ะ สองทุ่มครึ่งเนาะค่ะพี่น้อง สองทุ่มครึ่งดูผลนะคะพี่น้อง ว่าจะเด็ดขนาดไหนนั้น คอยมาลุ้นกันเนาะค่ะ ค่ะมารับชมรับฟังเลยค่ะสำหรับ แนวทางลาวพัฒนาของคนริมทางวันนี้จะสวยขนาดไหนเนาะค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะ เห็นชัดบ่เนาะค่ะพี่น้อง ค่ะสิบเจ็ดตุลาคมเนาะค่ะ หกห้าเนาะค่ะ ลาวพัฒนาคนริมทางเนาะค่ะวิ่งลูดบนนะคะศูนย์กับหนึ่งเนาะค่ะจับคู่นะคะคือศูนย์ สาม ศูนย์ สี่ ศูนย์ ห้า หนึ่ง สาม หนึ่ง สี่ หนึ่ง ห้าเนาะค่ะแล้วจะ เด่นตัวใดนั้นเนาะค่ะก็คอยมารับชมไปพร้อมๆกันเนาะค่ะเด่นตัวนี้เนาะค่ะพี่น้องค่ะศูนย์ สามแล้วก็มาศูนย์ สี่เนาะค่ะ แล้วก็มาหนึ่ง สามเนาะค่ะพี่น้องแล้วก็มาหนึ่ง สี่เนาะค่ะนี่บนเด้อค่ะพี่น้อง ค่ะบนเนาะค่ะ ล่างเนาะค่ะ วิ่งลูดล่างเนาะค่ะสามกับสี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะสามกับสี่ค่ะ ค่ะวิ่งลูดล่างเนาะค่ะสามกับสี่เนาะค่ะจับคู่คือ สอง สาม สอง สี่ สอง ห้าเนาะค่ะ สาม สี่ สาม ห้า สี่ สาม สี่ ห้ากันเป่าเนาะค่ะคือสาม สามเนาะค่ะสี่ สี่เนาะค่ะ จะเด่นตัวไหนให้นั้นมาดูเลยนะคะพี่น้องมาดูไปพร้อมๆกันเนาะค่ะนี่ค่ะคือตัวเด่นเนาะค่ะที่คนริมทาง เน้นให้เนาะค่ะสำหรับลาวพัฒนาวันนี้เนาะค่ะ นี่เด้อค่ะพี่น้องแคปหน้าจอไว้เนาะค่ะ เด่นไปที่ ล่างเนาะค่ะเด่นไปที่สาม สี่ สาม ห้า สี่ สามแล้วก็สี่ สี่เนาะค่ะพี่น้องค่ะแคปหน้าจอไว้เลยเด้อค่ะ สำหรับแนวทาง ของ คนริมทางเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ให้มาเนาะค่ะให้มาแบบสวยๆงามๆเลยสำหรับสาวลาววันนี้เนาะค่ะแคปหน้าจอไว้เลยค่ะ ของคนริมทางเนาะค่ะแอดก็ได้เอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะเพื่อที่สิได้ให้พี่น้อง เอฟ ซี มีโชคมีชัยสำหรับวันนี้เนาะค่ะลาวพัฒนาเนาะค่ะ ค่ะพี่น้องก็ พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะมักกะจัดคัดกะผ่านเนาะค่ะแอดก็เอามานำเสนอเพื่อที่เป็นแนวทางฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะ ค่ะก็ขอขอบคุณคนริมทางเนาะค่ะที่ได้เอาแนวทางมาแบ่งปันพี่น้อง เอฟ ซี ในวันนี้เนาะค่ะวันจันทร์ที่สิบเจ็ดตุลาคมหกห้าเนาะค่ะ ค่ะก็รอลุ้นไปพร้อมกันเนาะค่ะพี่น้องสองทุ่มครึ่งเนาะค่ะก็สิได้ ลุ้นกันเนาะค่ะว่า สาวลาวของ คนริมทางเนาะค่ะพี่น้องจะได้เข้าประกวดที่หนึ่ง บอเนาะค่ะก็สวยงามมากเนาะค่ะแอดก็ว่าจะได้ประกวดเข้าได้ที่หนึ่งเนี่ยละเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็มีแต่สวยๆงามๆทั้งนั้นเนาะค่ะสำหรับ ลาวพัฒนาเนาะค่ะ ของคนริมทางเนาะค่ะ ค่ะกับพี่น้องกับพิจารณาเบิงวิเคราะห์เบิงเนาะค่ะกับ สองทุ่มครึ่งเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ค่อยมา รับชมรับฟังผลสรุป หวยลาวพัฒนาเนาะค่ะสองทุ่มครึ่งก็มาเจอกันอีกเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะพี่น้อง เอฟ ซี เนาะค่ะท่านใดเนาะค่ะที่เข้ามาแล้วเนาะค่ะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งไว้เนาะค่ะพี่น้องเพื่อสิบ่ได้พลาด ข่าวสารเด็ดๆดีๆจากทางช่องคองพารวยเนาะค่ะ ก็ขอขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะที่เข้ามาเป็นแรงใจให้ทางช่องนะคะแอดกสิหาคลิปเด็ดๆดีๆมาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี บ่ว่า หวยไทยหรือว่าหวยลาวเนาะค่ะพี่น้องก็จะเอามาฝากตอนพี่น้อง เอฟ ซี ได้ รับชมกันไปเนาะค่ะเพื่อพี่น้องมีโชคมีชัยเนาะค่ะก็ สำหรับคลิปนี้เนาะค่ะแอดก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ